ของปั๊มนั่งอยู่เนี่ยแล้วมีรปภมาคอยเอาเงินเนี่ยเฮ้ยได้ไรวะมึงเป็นโจรหรือเป็นรปภโจรอ่ะ
รักษาความปลอดภัย
มันมาแปลว่าไงโจรนี่จอรจอหรอรปภรักษาความปลอดภัยเฮ้ยได้เท่าไหร่วะปั๊มเมื่อกี้เติมเงินเท่าไหร่เอาเงินมาแบบนี้เหรอ พูดแล้วของขึ้นเหรอพวกมึง ใจเข้ามา
มาแย่งเงินเรา ทั้งที่เป็นของเราแต่มันบอกว่าเป็นชื่อมันของมันแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นของเรา
เนี่ยไอ้เจ้าของปั๊มนั่งอยู่เนี่ยแล้วมีรปภมาคอยเอาเงินเนี่ยเฮ้ยได้ไรวะมึงเป็นโจรหรือเป็นรปภ
ให้หนูถ่าย
มึงเป็นโจรหรือเป็นรปภรปภมันนะคำว่าอะไร โจรอ่ะ
รักษาความปลอดภัย
มันมาแปลว่าไงโจรนี่จอรจอหรอรปภรักษาความปลอดภัยเฮ้ยได้เท่าไหร่วะปั๊มเมื่อกี้เติมเงินเท่าไหร่เอาเงินมาแบบนี้เหรอ พูดแล้วของขึ้นเหรอพวกมึง ใจเข้ามา
มาฟ้องเกี่ยวกับว่ามันบุกรุก แล้วมันก็เอาพวกรปภมา เหมือนมาแกล้งเราอะ แล้วก็มาแย่งเงินเรา ทั้งที่เป็นของเราแต่มันบอกว่าเป็นชื่อมันของมันแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นของเรา เนี่ยก็มีแค่ถ้าจะให้สั้นๆก็มีแค่นี้ปรเมศ
คนละนี้
เขาไปเอาที่ขายของปกติมันไม่ต้องไปเอาหรอกเขาก็มาใส่ในตู้เซฟไว้ให้ เช้ามาแล้วก็ไปขายเอามา ไอเนี้ยมันจะเอาเอง
ไปกลางคืนเหรอ
มันก็ไปแย่งไปเอาไปแย่งเอาให้ไปซื้อตู้เซฟมาแล้วมาหย่อน ให้เด็กบังคับให้รปภให้บังคับให้เด็กอ่ะหย่อนเอาเงินมาเอามาถ่ายรูป ใส่ตู้เขาที่เอามา
ใส่ตู้ของเขาที่เอามาน่ะ
คือ
ใช่
น้ำมันที่เติมก็ใส่ตู้ของเขาที่เติม
ใช่ใช่
ส่วนที่เติมน้ำมันนะ
แล้วเราของที่เราขายเขาก็ เอาหมดทุกอย่าง
คืนนั้นไปเอากี่คนนะครับป้าเนี่ย
สองคนกลางคืนสองคนผัวเมียมัน
ใครบ้างครับป้า
เมียมันกับตัวมันไอ้เมียไอ้ปรเมศกับ ตัวมัน
อ๋อได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
มันไม่ได้เงินหรอกมันมาดูรื้อของเอาเอกสาร
อืม
เพราะว่าขึ้นศาลเนี่ยมันต้องเอาเอกสาร
อืม
มันก็มาเอาเอกสารไปบางส่วน แต่เราก็มารู้ทีหลังนะแต่มันเข้าหลายรอบ แต่เรามาจับได้รอบเดียวที่เห็นในไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยเพราะมันไปปิดก่อน แล้วมันถึงเข้าแต่วันนั้นมันคงจะปิดไม่หมด เพราะว่ามีหลายตัวนะตัวปิดอ่ะเขาก็จ้างรปภมาเลย
มาเพื่ออะไรป้า
เขาก็บอกว่า มาคุ้มครองเขาแล้วก็มาดูแลของเขากลัวเราไปทุบของเขา
อืม
บอกเอ้ยไม่ใช่ของเองของข้าไม่ใช่ของเอง
อืม คือเดี๋ยวนี้ไปไหนป้าไปไหนได้เดินประกบตลอด
มาเดินไปประกบเลยเดี๋ยวลองไปดูก็ได้ ให้ป้าเดินไปเนี่ยเดี๋ยวมาเต็มเลยล้อมเต็มเลยอ่ะ
จริงๆแล้วป้าอยากจะได้ปั๊มคืนจากบริหาร
อ่าจ้าจ้า
พามาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับหลานชาย ชื่อนายปรเมศหรือหนึ่งและกัญญา ซึ่งไม่แน่ใจว่าจดทะเบียนไหมช่วงเดือนพฤษภาคมปีนี้ ได้เข้าไปบุกรุกร่วมกันบุกรุกเข้าไปในบ้านป้า แล้วก็ชั้นบนเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยชั้นล่างนี่ทำเป็นสำนักงานออฟฟิศ เข้าไปช่วงกลางคืนแล้วก็ไปค้นหาเอกสาร แล้วยังไม่แน่ใจว่าเอาอะไรไปบ้างด้วย แล้วมีหลักฐานที่มาให้พนักงานสอบสวนก็คือกล้องวงจรปิดภาพถ่าย สำเนาโฉนดที่ป้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องที่สองนี้ จะเป็นเรื่องที่หลานชายอีกคนหนึ่ง เพิ่งไปบุกรุกป้าเมื่อไม่กี่วันมานี้ เกี่ยวกับการที่เข้าไป เปิดตู้เซฟของป้าแล้วไปเอาสมุดบัญชี ส่วนที่เป็นของป้านี่ประมาณ4เล่มแล้วก็ส่วนของที่เป็นของหลานคนนี้ซึ่งชื่อนายวรพลหรือว่าน้องนาน ของเขาเนี่ยเอาไป7เล่มซึ่งผมสอบถามดูแล้วว่า7เล่มเนี่ยเป็น บัญชีที่ป้าเปรมเนี่ยไปให้ หลานชายไปเปิดบัญชีเพื่อตั้ง QR code สำหรับชำระค่าสินค้าภายในปั๊มน้ำมัน โดย เพื่อเมื่อมีการชำระค่าสินค้าแล้วป้าจะเอามาบริหารจัดการในกิจการน้ำมันที่ป้าเคยทำมา 6-7 ปี แต่วันนั้นได้เข้าไปช่วงกลางวัน ป้าก็เลยได้ร้องห้ามแต่ก็ไม่ฟังแล้วก็ไล่ออกมาแต่ก็ไม่ยอมออกไป จนกระทั่งทิ้งเวลานานแล้วก็เอาเอกสารไปด้วยก็เลยพาป้ามาร้องทุกข์ดำเนินคดีวันนี้โดยมีหลักฐานเป็น คลิปวิดีโอที่เข้าไปบุกรุกแล้วก็ภาพถ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือภาพถ่ายพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นวันนี้ก็เลยมาร้องทุกข์2เรื่อง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ